ไชโยพิมพ์นิยม
เราดูเขาก่อน
เป็นยุคตามหลังวรรณะขาว
ที่เนี้ยพระสมเด็จเนี่ยกับการ
จากการศึกษา
ถ้าสองพันห้าร้อยสี่สมเด็จ
แรกๆจะเป็นวรรณะขาวนะครับ
ถ้าสองพันห้าร้อย
หลังมาหลวงปู่ก็
และสร้างเพชรในปี
ไม่เอาแล้ว
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าปี
แปลงบ้าง
สมเด็จจันโตก็เหมือนกัน
ก็เป็นการแปลงกายอย่างหนึ่ง
สมเด็จเนี่ยเป็นสอง แต่ต้อง ถ้าปีศูนย์สี่นี่สมเด็จวัด ถ้าปีศูนย์ห้าสมเด็จวัด นี่ว่า เมื่อเป็นเวลา
อืม
ตรงนี้เป็นกรณีพิเศษ ไม่ใช่
วัดเกศไชโยพิมพ์นิยม
เป็นปีพิเศษนะร้อยสามสิบกว่า
สังเกตดูเนื้อ มันก็ไม่ได้หนีแนววัดระฆังเลย ก็คือแนวเดียวกันนั่นแหละ
ร้อย ร้อยหกสิบ
แต่หลวงปู่ไปทำอีกสถานที่หนึ่ง
แล้วไปชุมพรอยู่กว่า
ก็คือไป
มีเยอะนะ
เดินทางไปที่ จังหวัดอ่างทอง
พระอย่างเงี้ยหายาก
แล้วผู้แกะบล็อกพิมพ์ ก็จะ
เนี่ยพระเหมือนหยก
อาจารย์โชว์ฐานชั้นล่างสุดไหน ข้างๆครับ ข้างๆอ่าจะเห็นปลายไม้เสียบลูกชิ้น
ใช่
ปลายแหลมนี่จะงอนลงล่าง จะเห็นชัดเจน อาจารย์อีกข้างครับ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็จะลักษณะเดียวกัน
ใช่พระเราทำ
อ่าจะเห็นสีบานเย็น
เรา
อยู่ใต้ฐาน แต่ตอนผมส่องไม่เห็นนะ
ถ้าได้ แต่ว่ารอทำงานร่วมกันเราต้อง
มาต้องมาอาศัยอาจารย์เสาเนี่ยถึงได้เห็น
เราแม่เราก็ต้องส่งพี่น้องลูกแล้วก็ว่ากันไป
ตอนแรกก็มองมวลสารไม่มีอะไรเลย พิจารณาเนื้อดู ไม่ได้ต่างกัน แต่ด้วยความที่ผมมองนี้ก็คือ
อย่างพระเนี่ย
ไม่ได้ต่างกับวัดระฆังเท่าไหร่นะ แต่เหตุที่มัน
เขาตรวจครั้งแรก
ออกมาแบบสภาพอย่างนี้
อาจจะไม่
ก็ด้วยความ
รู้ว่าไม่ดิจิตอล ดิจิตอลไม่ชัดเจน
การที่โยกย้ายสถานที่
แต่ผมมั่นใจว่าใช่
จาริก จาริกไปอีกวัดหนึ่ง
หรือตัวองค์เดียวสององค์ เพราะผมมั่นใจ
ซึ่งก็ความพร้อมในการที่จะ ทำมาออกแนววัดระฆังก็
เขาเขาอยู่ตรงทุกอย่างเขาลองเราเขาลองเรา
อาจจะแตกต่างไปบ้าง แต่ด้วยความที่อายุ ของชิ้นพระมันก็คือ ยุคเดียวกัน คำว่าวาระแรกยุคแรกๆก็เป็นวรรณะขาวพอวรรณะ